คณะอนุกรรมการพิสูจน์สิทธิในที่ดินของรัฐจังหวัดเพชรบุรีเร่งติดตามแก้ไขปัญหาสิทธิครอบครองที่ดินให้กับชาวบ้านมุ่งสร้างความเข้าใจลดความขัดแย้งค่ะ นายชนพหลส่งเสริมปลัดจังหวัดเพชรบุรีร่วมหารือร่วมกับคณะอนุกรรมการพิสูจน์สิทธิในที่ดินของรัฐจังหวัดเพชรบุรีครั้งที่หนึ่งพร้อมด้วยคณะอนุกรรมการและเจ้าหน้าที่ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีโดยปลัดจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่าจากการหารือครั้งที่ผ่านมาคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติได้มีมติเห็นชอบให้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการพิสูจน์สิทธิในที่ดินของรัฐจังหวัดโดยได้โอนงานภารกิจหน้าที่และอำนาจของคณะอนุกรรมการการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐ พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาเป็นของคณะอนุกรรมการพิสูจน์สิทธิที่ดินของรัฐจังหวัด ซึ่งในครั้งนี้คณะอนุกรรมการพิสูจน์สิทธิที่ดินของรัฐจังหวัดเพชรบุรีได้เห็นชอบรับโอนภารกิจและได้ติดตามการแก้ไขปัญหาของกรรมสิทธิ์ครอบครองที่ดินในวิทยาเขตโป่งสลอดมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีซึ่งจากการตรวจสอบในพื้นที่พบว่ามีชาวบ้านครอบครองที่ดิน หกสิบเก้า รายจำนวน แปดสิบเอ็ด แปลงและมหาวิทยาลัยได้จ่ายค่าชดเชยไปแล้วจำนวน สามสิบสอง รายซึ่งมีชาวบ้านอีก ยี่สิบเอ็ด รายค่ะได้ยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองและขอให้ศาลพิพากษาเพิกถอนประกาศกรมป่าไม้ที่อนุญาตให้มหาวิทยาลัยเข้าใช้ประโยชน์ในเขตป่าสงวนซึ่งศาลปกครองสูงสุดได้พิพากษายกฟ้องผู้ฟ้องคดีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ยี่สิบ ราย ยกเว้นผู้ฟ้องคดีรายที่ สิบห้า ตามหลักฐานหนังสือรับรองการทำประโยชน์นสสาม โดยให้กรมป่าไม้และมหาวิทยาลัยถือปฏิบัติต่อสิทธิและหน้าที่ของผู้ฟ้องคดีรายดังกล่าวนอกจากนี้ได้ร่วมกันพิจารณาร่างสำคัญเพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบกลั่นกรองกรณีราษฎรผู้ได้รับผลกระทบขอความเป็นธรรมเนื่องจากหน่วยงานของรัฐปฏิบัติการยึดคืนพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าปากทะเลอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีอีกด้วยค่ะ